ถ้าสิ่งนี้มันเป็นลูกฟลุกก็ขอให้เป็นลูกฟลุกได้มีเงินแสนเงินล้านกับเขาบ้างเหอะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผม ไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งครับ ที่มันอยู่บนพื้น ข้างๆบ้านของผมเองครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหรียญมาจากที่ไหนของประเทศอะไร หรือมันเป็น เหรียญที่มีค่า ประมาณไหนผมไม่ทราบและผมไม่แน่ใจครับตอนนี้ก็ ไปเจออยู่ข้างบ้าน ลูกสาวได้เล่น อยู่ข้างบ้านแล้วก็ไปขุดเล่นเนาะขุดดินเล่นดินก็ไปเจอเหรียญ รุ่นนี้มา ทีนี้ผมก็ไม่ทราบว่า ความฟลุกของผมในครั้งนี้มันจะฟลุกจริงหรือ มันเป็นแค่เหรียญธรรมดาธรรมดาถ้าเป็นลูกฟลุก จริงๆที่ สมมุติว่าเหรียญนี้ราคาหลักแสนหลักล้าน ก็ถือว่าโชคดีมากๆแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเหรียญนี้จะราคาเท่าไหร่ นี่ครับ1369โอ้จะซื้อหวยเลขนี้ดีกว่ามั้ง นี่ครับ ลูกสาวครับน้องสตังครับไปขุดเล่นดินแล้วก็เจออยู่ข้างบ้านครับนี่ครับ ก็เลยเอามาให้พ่อดูผมก็เลยนำไปล้างนี่ครับ นำไปล้าง ก็ได้มา1เหรียญแต่ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปเหรียญนี้มาจากที่ไหน เพื่ออาจจะเป็นเหรียญที่นักสะสมตามหา ที่เห็นเขาโพสต์กันอยู่ในคลิป หลัก60 ล้าน70 ล้านหรือ100 ล้านเราก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้า ท่านผู้ชมคนใดมีข้อมูลมีความรู้ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันผมจะรอฟัง ถ้าใครจะมาขอเช่าขอซื้อต่อ ก็เสนอราคามาใต้คลิปแล้วกัน ขอราคาสัก100,000 ถึง1 ล้านขึ้นไปวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน นี่ครับเจ้าของเหรียญมาแล้วครับ นี่ครับ
ไปเล่นดินขุดไปขุดมาแล้วก็เจอ
โอ้นี่ครับสุดยอดมากเลยครับ อีพ่อก็ยังไม่รู้หรอกว่าเหรียญนี้จะราคาเท่าไหร่ โอ้โหนี่ครับ มันอาจจะเป็นเหรียญที่มีค่าราคาหลายแสนหลายล้านก็ได้ถ้าขายได้สัก1 ล้านอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อยากกินอะไรลูก
ชาบู
ชาบูเอาหูจัดไปกิน3 วัน3 คืนเลยนะ นี่ครับน้องสตังครับผู้ที่ เก็บเหรียญนี้ได้ครับไปเล่นดินแล้วก็เจอโอเคครับผมถ้าใครมีข้อมูลก็อย่าลืม คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม